โพสต์ล่าสุดเลดี้ปางหลายคนแห่เป็นกำลังใจดูจากสีหน้าแววตาแล้ว หลายคนคงจะรู้จักกันดีค่ะทางด้านของสาวปรางเลดี้ปางหลังจากที่ก่อนหน้าเองเลิกกันกับอดีตแฟนอย่างโต้งทูพีนะคะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าทางด้านของโต้งเองกำลังจะ in love หนักมากค่ะ กับดาราสาวตัวมัมอย่างพลอยเชอร์มาน โดยนั้นสาวพลอยเองเพิ่งโพสต์ภาพคู่และแคปชั่นสุดคลั่งว่า I told the star about ฉันกระซิบดวงดาวถึงเรื่องเธอ ล่าสุดปรางได้โพสต์คลิปไปนั่งร้องเพลงที่ต่างประเทศพร้อมแคปชั่นนะคะ งานนี้ชาวเน็ตต่างคอมเมนต์ว่าฟังแล้วดูสายตาเธอเศร้าจริงๆ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวค่ะ อย่างไรทางทีมงานนั้นก็ขอเป็นกำลังใจให้กับเธอด้วยค่ะ